เอาทางนี้เอา เอากำไรกำไรมา
มาเบิ่งงัวนะครับ ของพ่อใหญ่มูล
มามาเอากำไรกำไร เอากำไรเอา กำไร
เขาเจ้าให้ราคามาเท่าใดแล้วครับ
ว่าหรือว่า
อืม
อันนี้กำไรนี่
ครับ กำไรเนาะ
เอ่อตุลานี่ก็ออกแล้วนี่
ครับ
ตุลา อันนี้ อันนี้ตังเม่นี่
ตังเม
ตังเม่ลูก ลูกไส้
ครับ อือ อืม
ลูกไส้หกแปด
ครับ
อันนี้กำไรกำไรนี่ออก
อืม
ตุลานี่ก็ออกแล้ว
ครับ ตุลาเนาะครับ
เออผสมอัน อ่า เนี่ย
อืม
อืม
ได้พ่อพันธุ์มาแต่ไสครับ
เพื่อนปศุสัตว์
อ๋อ
อันนี้ลูกสามหนึ่งนี่
ครับ
เจ้าเปเล่นี่อันนี้เจ้าซื้อเปเล่
อืม ครับ
ลูกสามหนึ่ง
โอ้
อ่า
ครับ
นี่นั่น แตงโม นี่ก็ตุลาคือกันนี่อีนี่
ครับ โอ้
อีนี่ก็สิออกตุลากัน
ครับ
อันนี้หกแปดผสมหกแปดไว้นี่
ครับ
อันนี้
เดือนตุลา
เอ่อตุลานี่ก็ออก
ครับ
ไอ้อีน แตงโมนี่ซื้อมัน
ครับ
แตงโมแตงโม นี่ตุลานี่ก็ออก
ประมาณจักพอปีไปนี่ครับ ประมาณ
โอ้มันสองปีกว่าแล้ว
สองปีกว่า
เอาเอาเนี่ย
โอ้ ครับ
เอา มามา
ครับเบิ่งงัวงามนะครับ
สามหนึ่งนี่
ครับ
ไส้สามหนึ่งนี่ตัวนี้
ครับ อันนี้ผสมอันใดนี่ครับ
อันนี้ พอมัน F เอ่อ เค เอฟ สามหนึ่งนี่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งอันนี้หกแปด
โอ้
ตัวเทิร์กมัดได้ตัวเทิร์กมัด
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นเอ่อเปเล่อันนี้ตังเม่
อืม ครับ
เอองามคู
งัวงามคู่
เออ
ครับ
เออ เออ ไป โอ้ยลืมลืมลืม
เป็นงัวสายพันธุ์เบิดเลยแม่นบ่
เออบามันบามัน
อืม บราห์มัน
เออบามัน
ครับ
บามันพอหนอกนี่แต่พอหนอก
อืม
อันนี้ พอหกแปดอันพอสามหนึ่ง
ครับ
เออมีแต่มีแต่ผสม ยี่ห้อทั้งนั้นละ
ครับ
มีแต่ผสมราคาสูงสูง
ครับ
ผสมไป